นี่คือ comp ที่เล่นง่ายที่สุดในเกม Yordle Fast 8 Reroll ฮะ Fast 8 แล้วจะไป reroll อีท่าไหน คืออย่างนี้ครับเผ่า Yordle ขั้นที่2เนี่ยจะทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยเก่งขึ้น ขั้นที่ 4 จะทำให้การันตีเจอตัว Yordle แน่ๆใน shop ของแต่ละรอบ ขั้นที่ 6 จะให้แต้มสุ่มร้านค้าฟรี ส่วนขั้นที่ 8 จะให้ถุงทองที่ให้ทั้งตัวละครไอเทมหรือแม้กระทั่งแชมเปี้ยน Duplicator สีฟ้า วิธีการเล่นก็คือที่ stage 2-1ให้คุณพยายามเปิด4 Yordle ให้ได้ และซื้อแชมเปี้ยนมาเรื่อยๆ ที่ stage 3-2คุณจะได้ทำการปลดล็อกเคนเนนมาเอง และลง6 Yordle เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับแต้มสุ่มร้านค้าฟรีทุกรอบ โดยให้คุณ reroll แต้มสุ่มร้านค้าเนี่ยที่ได้มา เพื่อซื้อแชมเปี้ยน Yordle เอาไว้ทั้งหมด เพราะถ้าเกิดว่าคุณ reroll ในช่วงนี้เนี่ยยังมีโอกาสเจอตัวละครถูกๆอยู่นะครับเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่บนม้านั่งให้ตัวแพงๆใน stage ถัดไปได้ จากนั้นให้ขึ้นเลเวล8ที่ stage 4-2หลังจากนี้คือความฟินแล้ว คุณจะได้ทั้งไอเทมทอง แล้วก็แชมเปี้ยน Duplicator สีฟ้า ซึ่งแชมเปี้ยน Duplicator สีฟ้าเนี่ยให้คุณเก็บเอาไว้ใช้กับตัวละครที่กำลังจะ 3 ดาว เพื่อเคลียร์ม้านั่งนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสเจอเหตุการณ์ที่ตัวละครเนี่ยเต็มม้านั่งแล้วก็ไม่สามารถทำ3ดาวได้นะและเป้าหมายหลักของเรานะครับก็คือฟิต3ดาวนะครับเพื่อชนะเกม ข้อควรระวังในการเล่นวิธีนี้คือ ไม่ควรเล่นวิธีนี้ในขณะที่มีคนเล่นบิววอเตอร์หรือว่าเล่น Yordle ทับกับคุณนะครับแล้วก็ไม่ควรปลดล็อกเวก้านะไม่งั้นจะทำฟิต3ดาวยากขึ้นนะครับเพราะว่าแชมเปี้ยน3ดาวที่ 3 ดาวไปแล้วเนี่ยจะไม่ขึ้นมาให้ซื้อในร้านค้าอีกนะครับดาวน์โหลด Golden Spatula ได้แล้ววันนี้นะครับเกมที่ดีที่สุดกับเซตที่ดีที่สุดในยุคที่ดีที่สุดนะครับเล่นง่ายเล่นเพลินแล้วเจอกันบ๊ายบาย